นั่งทำอะไรเนาะพี่ ทำอะไร เอ๊บ มาแล้ว เดี๋ยวต้องมาเหยียบด้วยอ่ะ นั่งดีๆ เออ เออ เอา ผามาให้เราดิ ผามาให้แล้ว โอ้ มวย มวยเลยเว้ย ลมพัดเย็นเว้ยเนาะ เอา เอา ไป เต็มที่ไปเลย ว้า หวานเจี๊ยบ จับดีๆ เออ จับดีๆ อ่ะ ไป ใบกล้วยด้วย อ่ะ อันน่ะ
ยิ้มให้อีก
ยิ้มให้กันไงเว้ย ยื่นให้แท้ๆ พอจะยิ้มให้ดูหน้าดูตากันหน่อย อ่ะ ไป ใบกล้วย ใบกล้วย อ่ะ ทิ้งแก้วมังกรเลยเว้ย เห็นใบกล้วย กัดดังเว้ย เอา ต่อ เอา ต่อ เออ แก้วมังกร เต็มคาราเบลแล้ว โอ้ ฉีกเว้ย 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 เอาละเว้ย ได้ที่ยกซดเลยทีนี้ เอา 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 อ้าว ทิ้ง เอาไหนต่อ เอา เหลือครึ่งลูกเว้ย หมดไหม เป็นยังไง อ๋อ ยังไงวะคิดก่อนเว้ย ในกระพุ้งแก้มก็ยังมีอยู่ ก้มลงไปกัดเข้าไปหนึ่งคำใหญ่ๆ ไม่ต้องจับเลยทีเดียวเอาก้มลงไปกัดคำที่สองใหญ่ๆไปเต็มปาก คำที่สามเว้ย กินไม่ตาอร่อยเถอะ นี่ไม่จับด้วยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวมือเปื้อน เปื้อนแต่ปากอย่างเดียวก็พอ บรรยากาศก็ดีเสียเหลือเกินวันนี้ เอามวยเลยทีนี้ โอ้โค้งกิน นั่งกินไม่ไหวแล้วเว้ยมันแน่นพุง ท้องมันเริ่มตึงแล้วก้มไม่ได้ต้องโค้งกินเลยเอา มันแล้วเว้ยมันแล้วเว้ย พอแล้วเว้ยเรียบร้อย หมอบเลยทีนี้ ยังไม่มีการเกาเกิดขึ้นครับ นั่งแล้วเว้ยในกระพุ้งแก้มยังมีอยู่นะครับ เก็บไว้กิน เวลาหิวอยู่ในกระพุ้งแก้ม พิจารณาต่อไหมหรือพอแค่นี้ ท้องรับไหวหรือเปล่า นั่งรอเลย ไปไหนวะ มาแล้วลงมาแล้วไปแล้วเว้ย นอนเต็งหงายท้องมับหน้า ร้อย อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็จะหาที่แบบ นอนแล้ว ติดปากอะ คันตรงนี้คันตรงนี้ คันตรงนี้ทำไมไม่เกาให้สักทีวะฮะ คัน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  ไม่เกาให้นั่งดีกว่าเว้ย ก่อนปูเสือก่อน ปูเสือตรงนี้ปึ๊บมานอนแป้งอีกใครดู นอน มับหงายท้องถ้าไม่หงายท้องไม่เกาหงายท้องเร็วๆ หงายท้อง เร็ว ไม่เกาหรอก ดูนี่จะเป็นยังไง กลมกลม กลมกลมนะ นอนอยู่ตรงนี้แล้ว ไหนหน้าเนี่ย หน้าหน่อย เดี๋ยวไป หงายท้องไปแล้ว อิ่มเลยเว้ย เต็มท้องเลย เกาพุงให้สักหน่อยหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ